เกมแมตช์นะครับเป็นเกมการเล่นของ 3 พื้นที่นะครับโดยแบ่งพื้นที่แนวลึกขนาด 50 คูณ 30 เมตรนะครับแบ่งเป็น 3 โซนนะครับใช้จำนวนผู้เล่น 15 คน โดยแบ่งเป็นผู้เล่นฝ่ายรับ 6 คน ผู้เล่นฝ่ายรุก 6 คนนะครับมี 1 ตัวฟรีอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีผู้เล่น ผู้รักษาประตูของแต่ละฝั่งฝั่งละ 1 คน โครงสร้างของการเล่นของทั้ง 2 ทีมจะยืนในลักษณะ 2 ในพื้นที่ด้านหลังนะครับ 3 ในพื้นที่ตรงกลางนะครับแล้วก็ 1 ในพื้นที่ข้างหน้านะครับเช่นเดียวกันนะครับฝั่งตรงข้ามก็ 2 ในพื้นที่ด้านหลัง 3 พื้นที่ตรงกลาง แล้วก็ 1 ในพื้นที่ด้านหน้า วิธีการเล่นเป็นการเล่นแบบเกมทั่วไปนะครับในการสร้างเกมรุกนะครับมีพื้นที่ด้านข้างนะครับที่เป็นโซนนะครับแล้วก็พื้นที่แนวลึกนะครับเวลาการเล่น ใช้เวลา 20 นาที ตลอด 20 นาทีนี้นะครับโค้ชจะสังเกตอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือพยายามให้ผู้เล่นด้านข้างดึงขยายออกไปสู่พื้นที่ด้านข้างให้กว้างมากที่สุดนะครับแล้วก็สร้างโอกาสในการรับบอลโดยยืน ในลายที่ลึกเท่ากับ ลายป้องกันสุดท้ายของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือผู้เล่นฝ่ายรับ 2. ตัวฟรีหรือว่าตัวผู้เล่นที่เป็นตัวโจ๊กเกอร์ในพื้นที่ตรงกลางนั้นนะครับจะมีความสำคัญในขณะที่ บอลเคลื่อนจาก พื้นที่ด้านข้างมาสู่พื้นที่ตรงกลางนะครับสัมผัสบอลแรกไปยังพื้นที่ว่างเพื่อทำการเปลี่ยน หรือเราเรียกว่า switch play นะครับ จากฝั่งด้านหนึ่งมาอีกฝั่งด้านหนึ่งทันทีนะครับโดยการเชื่อมต่อของผู้เล่นที่อยู่ตรงกลางไม่ว่าจะเป็นตัวฟรีข้างในตัวผู้เล่นเดียวกันนะครับที่อยู่พื้นที่ด้านในกติกาการเล่นนะครับโค้ช ควรเข้าใจในการครอบครองบอลเพื่อรอโอกาสในการสวิตช์หรือว่าเปลี่ยนแกนการเล่นความสำคัญของผู้เล่นในโซนข้างในกับผู้เล่นด้านนอกต้องสัมพันธ์กันผู้เล่นด้านนอกเตรียมที่จะโจมตีด้านนอกนะครับโดยการดึงตัวออกมารับบอลพื้นที่ด้านกว้างขึ้นการ defense หรือว่าการป้องกันของฝ่ายรับนะครับถ้าบอลออกมาในพื้นที่ด้านใดด้านหนึ่งของฝ่ายรุกนะครับในพื้นที่ด้านข้างฝ่ายรับทั้งหมดจะอยู่ ระหว่าง2โซนนะครับก็คือโซนที่มีผู้เล่นด้านข้างของฝั่งรุกได้บอล สามารถที่จะเข้ามากดดันได้นะครับแล้วเพิ่มจำนวนเข้ามาเท่ากับเป็นการเพรสพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันผู้เล่นฝ่ายรุกฝั่งตรงข้ามต้องพยายามที่จะ หาพื้นที่ในพื้นที่กว้างเพื่อที่จะรับบอลต่อไปวิธีการเล่นตรงนี้จะเกิดขึ้นทันทีในขณะที่ฝ่ายรุกไม่สามารถที่จะทำการรุกในพื้นที่ด้านข้างได้แล้วจำเป็นที่จะต้องมีตัวรับบอลจากพื้นที่ข้างในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านล่างหรือว่าตัวฟรีนะครับหรือว่าจะเป็นผู้เล่นฝ่ายเดียวกัน สัมผัสบอลแรกพาบอลไปพื้นที่ด้านกว้างทันทีหรือที่มีพื้นที่ในการเล่นทันที ต่อไปคือการสวิตช์หรือว่าการเปลี่ยนบอลยาวนะครับไปอย่างอีกฝั่งหนึ่ง การจบสกอร์ทำอย่างไรครับ ก็คือการเพิ่มจำนวนขึ้นมาในพื้นที่ใน end zone นะครับ การ cross บอลอย่างมีคุณภาพ การ finishing ไม่ว่าจะเป็น volley หรือว่าการโหม่งนะครับ จบสกอร์นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนการครอบครองบอล วิธีการเล่นบทบาทหน้าที่ของฝ่ายรุกทันทีที่เสียบอลก็ต้องเป็นฝ่ายรับทันทีนะครับ ก็จะบีบพื้นที่หรือว่าจะ press พื้นที่ที่มีบอลทันทีนะครับ ส่วนผู้เล่นที่เป็นฝ่ายรับที่ตัดบอลได้ก็จะขยายพื้นที่ออกไปนะครับ เพิ่มจำนวนในพื้นที่ด้านข้าง หรือว่าขยายพื้นที่ด้านข้างออกไป โครงสร้างของการเล่นยังคงเป็น 2-3-1 เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่โค้ชควรคำนึงถึงนะครับ ถ้าพื้นที่ด้านข้างค่อนข้างที่จะแคบเกินไป โค้ชสามารถที่จะลดระยะของพื้นที่ในโซนตรงกลาง เลื่อนเข้ามาหาประตูให้มากขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อขยายพื้นที่ด้านข้างออกไปให้มากขึ้น เพื่อความเป็นอิสระในการเล่น หรือมีเวลาสำหรับการเล่นของผู้เล่นพื้นที่ด้านข้างมากขึ้น หรือมีโอกาสในการที่จะสวิตช์บอลมากขึ้น ส่วนคุณภาพของการจบสกอร์นะครับ ถ้าโค้ชจะ encourage ผู้เล่นให้มีการจบสกอร์ที่ดีมากยิ่งขึ้น เช่น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสวิตช์แล้วมีการ cross เกิดขึ้นและสามารถทำประตูได้ โค้ชอาจจะให้เป็นคะแนนที่ double ก็ได้นะครับ หรือในช่วงเริ่มต้นของการทำนะครับ ผู้เล่นอาจจะยังไม่เข้าใจ โค้ชอาจจะใช้วิธีการเคลื่อน หรือว่าให้มีการ defense 50% นะครับ เพื่อให้เป็นในลักษณะของการ shadow play นะครับ การเคลื่อน 50% ของฝ่ายรับก็ยังคง move ยังคงเคลื่อนที่ตามทิศทางบอลยังคงวิ่งต่อเนื่องนะครับ แต่ไม่มีการ press ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นการทำความเข้าใจในอันดับแรกหรือเบื้องต้นของเกมนี้นำไปสู่ความสำเร็จในการเล่น switching play ครับ
โอเค หยุดแป๊บหนึ่ง หยุดแป๊บหนึ่งทุกคน สิ่งที่พี่ต้องการบอลให้เพื่อนเร็ว ประตูบอลให้เพื่อนเร็ว พอบอลให้เพื่อนมาปุ๊บเรามานี่ลูกมา มานี่มา ปีกเรามานี่มา พี่ต้องการให้บอลมาฝั่งหนึ่งมา บอลมาฝั่งนี้มา พอบอลมาฝั่งนี้ ปีกไปอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งพอบอลมาฝั่งหนึ่งเอาบอลไปอีกฝั่งหนึ่ง พอบอลจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งเรา cross เข้ามา เข้าไปโหม่ง cross โหม่งปุ๊บถึงได้ประตูโอเคไหมพี่ต้องการแค่นี้ เอาบอลมาฝั่งหนึ่งแล้วบอลไปอีกฝั่งหนึ่งเรา cross ถึงโหม่งถึงได้ประตู แค่นั้นเองโอเคไหมปุ๊บเล่น โอเคเมื่อกี้บอลเราไปที่ปีกไปที่เท้าเพื่อนครับ ไปที่เท้าเพื่อนครับไป ตอนนี้บอลอยู่ที่เท้าเพื่อนอยู่ฝั่งซ้ายถูกไหมลูกนะ คู่ต่อสู้เขาต้องเข้าไปข้างในหมดเลย ฝั่งขวามีคนไหมลูก ไม่มีมีพื้นที่ไหม เราอยู่ตรงนี้เข้ามาใกล้ๆเขาหรือว่าเราออกไปข้างนอกดีตรงไหนดี ไหนลองออกไปข้างนอกซิออกไปข้างนอกดีกว่าออกไปข้างนอกตรงไหนมีพื้นที่โอเค ไปหาพื้นที่ดีไหมลูกตรงนี้เราเล่นให้เพื่อนได้ไหม เล่นให้เพื่อนได้ไหมหรือว่าให้มาที่กองกลางให้เพื่อนได้ไหม โอเคดีมากเพราะฉะนั้นถ้าบอลอีกฝั่งหนึ่งเราหาพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งดีไหมลูกดีไหม โอเคเล่น